สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สา วรรณวิสาเปิดใจถึงซาร่า ก่อนหน้านี้ซาร่าเผยว่าถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อสังคมซื้ออนาคตให้ลูก ไม่ใช่โตมาลูกเป็นพนักงานออฟฟิศได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำนักแสดงสาวซิงเกิลมัมอย่างสาวรรณษา ต้องออกมาโพสต์ข้อความฝากถึงซาร่าเลยทีเดียว แฮชแท็กความคิดที่แตกต่าง แฮชแท็ก save พนักงานออฟฟิศ แม่ของแม่สาก็เป็นพนักงานออฟฟิศ และแม่เลี้ยงสามาด้วยเงิน แปดพัน บาท ก็ไม่เห็นว่าชีวิตแม่สาตอนนี้จะไม่ดีตรงไหน แฮชแท็ก save ไมค์พิรัชต์ ซึ่งล่าสุดสาวสาก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องที่โพสต์ เราคิดว่าคุณแม่ทุกคน อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีเราเข้าใจค่ะ แต่ด้วยความที่เขาอาจจะมีความคิดที่เป็นฝรั่ง เพราะว่าเงินเดือนฝรั่งกับเงินเดือนไทย ในออฟฟิศมันไม่เหมือนกัน ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ออฟฟิศคนไทยกับออฟฟิศฝรั่งไม่เหมือนกัน ออฟฟิศฝรั่ง เขาได้เงินเดือนเป็นแสนถูกไหมคะ เขาก็อาจจะคิดแค่ตรงนี้ สาก็เลยได้ติดแฮชแท็กว่าความคิดที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นคือเขาจะคิดอย่างนี้ก็ไม่ผิด แต่ความที่ตรงนี้มันติดตรงที่ว่ามันอยู่ในสังคมเมืองไทย มันอยู่ในสังคมไทย ซึ่งสังคมไทย พอพูดถึงเรื่องมนุษย์เงินเดือนขึ้นมา จะพูดเรื่องไหนก็เป็นประเด็นหมด ซึ่งพูดแบบเหมือนกับด้อยค่าต่ำต้อย เราก็ไม่ได้อะไรกับเขาเยอะมาก แต่เรารู้ว่ามันเป็นความคิดที่แตกต่าง อยู่ใน location ที่ต่างกัน บางทีความคิดของคน mindset เป็น mindset ที่ดี คำพูดมันก็จะออกมาดี แต่เขาอาจจะเป็น mindset ที่ดีก็ได้ แต่มันผิด location ไปนิดนึง ก็ไม่ได้ว่ากันค่ะ